สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว EP นี้นะคะจะมา แนะนำนะคะเกี่ยวกับวิธีการแปลภาษานะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษา อะไรอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ มีมานะคะใน อีเมลหรือว่า Gmail ของเรานะคะจะใช้ในกรณีที่ว่ามีข้อความเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นในประเทศ เราเองหรือว่าจะเป็นต่างประเทศเนี่ยส่งเข้ามาเนี่ยค่ะ ภาษาอังกฤษเอ่ยเนี่ยค่ะภาษาจีนเอ่ยภาษาเกาหลีเอ่ย เราอาจจะ รู้ว่าคือภาษาอะไรนะคะแต่ว่าในความหมายของคำคำนั้นเนี่ยค่ะอาจจะไม่แน่ใจถึงความ ถูกต้องหรือว่าชัดเจนนะคะจะมีวิธีการแปลยังไงจะมีวิธีการ ดูยังไงแล้วก็ ให้เราเข้าใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะจะมีวิธีการยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะบางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพเอ๊ะคุณครูน้ำฝนคะเป็นแบบไหนจะต้องแปลยังไงแล้วก็เขาจะส่งมาในรูปแบบแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยที่คุณครูน้ำฝนจะเปิดให้ดูในวันนี้ก็คือจะเป็น ข้อความของทาง YouTube ส่งเข้ามานะคะ สมมติว่าเป็นแบบนี้เลย นะคะเป็นแบบนี้เขาส่งเข้ามาแบบนี้เราจะทำยังไงนะคะให้เรากดค้างไว้ค่ะทุกคน สมมติว่าคำนี้ นะคะเราต้องการที่อยากจะทราบว่าคำศัพท์คำนี้คืออะไรนะคะเราก็กดคลิกค้างไว้นะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกไม่ว่าจะเป็นการแปลการคัดลอกการแชร์การเลือกทั้งหมดนะคะการค้นเว็บหรือว่าการค้นหานะคะ เราก็สามารถเลือกคำว่าแปลได้เลย เนาะ ในส่วนของการแปลเนี่ยเขาก็จะส่งนะคะเข้าไปในการแปลภาษาของ Google เลยนะคะเขาก็จะ ตึ้งเข้าไปนะคะทำการค้นหาทำการ วิเคราะห์ให้เราเลยนะคะคำคำนี้นะคะ ก็จะแปลว่าการวิเคราะห์นั่นเองนะคะ ในส่วนของ คำคำอื่นเนี่ยถ้าสมมติว่าเอ๊ะคุณน้ำฝนคะถ้าเราอยากจะทราบทั้งหมดเลยล่ะเราจะทำยังไงนะคะ เราก็ทำการ กดค้างไว้นะคะเราก็เลือกมาแบบนี้ทันไหมคะกดค้างไว้ แล้วก็ดึงมานะคะทำการเลือกคำว่า แปล นะคะ ปึ๊บ ในส่วนของถ้ารายละเอียดเยอะขนาดนี้นะคะถ้าเรากดคำว่าแปลเนี่ยเขาอาจจะดึงตัว keyword ออกมาได้ไม่หมดเนาะเราก็ ทำแบบนี้นะคะคลิกแล้วก็ลากลงมา จากนั้นให้ทุกคนคัดลอกค่ะคัดลอกแล้วก็ไปที่ Google เนาะให้เราเลือกคำว่าแปลภาษาค่ะ จากนั้นกดตกลง ให้เรากดค้างไว้แล้วก็ทำการวาง ทำการวางนะคะ ปึ๊บ กดค้างไว้ทำการวางค่ะ จากนั้นก็จะมีเขาก็จะ แปลให้เรานะคะให้เรา แปลให้เราพอคร่าวๆเราก็จะ พอที่จะเข้าใจว่าคำคำนี้คืออะไร แต่ว่าในส่วนของการเจาะลึกเนี่ยเราก็ทำตามที่คุณครูน้ำฝนทำข้างต้นได้เลยนะคะ อาจจะช่วยเราได้ ไม่มากก็น้อย แต่อย่างน้อยก็คือได้ช่วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาวิธีการแบบนี้อยู่นะคะ สามารถดูคลิปนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการค้นหาได้เลยนะคะ ใครทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ